สวัสดีครับท่านสมาชิกที่เคารพท่านผู้ชมที่รักทุกท่านนะครับ ผมเรือเอกณัฐ ญาณกร กีระจิหากุลมาพบกันในรายการ รักไทยใจลูกทุ่งมุ่งสู่ฝัน สำหรับวันนี้ครับในรายการของเรานะครับเราได้ เรียนเชิญนะท่าน ว่าที่พันตรีชัยภัทรเพชรพิมานหรือคุณไก่สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับผม
สวัสดีครับเออคุณไก่
ครับผม
ผมเชิญคุณมาเนี่ยนะ
ครับ
ผมเชิญคุณมาเป็นรองผู้อำนวยการฝ่ายการผลิตรายการบันเทิง
<laughs> ครับ
นะครับ ผมเชิญคุณมาเพื่อจะดูแลโครงการรักไทยใจลูกทุ่ง
ครับผม
มุ่งสู่ฝันเป็นโครงการเพื่อ
ครับ
ประกวดร้องเพลง
ประกวดร้องเพลง
นะครับโดยอสทชทีวี
อททช ครับผม
คุณไก่แนะนำตัวนิดนึงคุณมีความเดี๋ยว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 จะรีบจะรีบจะรีบใจเย็นคุณแนะนำตัวนิดนึงว่า
ครับผม โอ้โห
เมื่อก่อนเคยทำอะไรมาบ้าง
อ๋อครับผม
นะครับประสบการณ์เป็นยังไง และคุณอาศัยอะไรเนี่ยที่ทำให้ผมต้องเชิญคุณมาเป็นรองผู้อำนวยการฝ่ายการผลิตเนี่ย
<laughs> ได้ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครั้งหนึ่งครับผมสำหรับท่านผู้ชมและก็สมาชิกนะครับผมว่าที่พันตรีชัยภัทรเพชรพิพัฒน์นะครับเมื่อก่อนนี้นะครับผมก็เดินทางมาจากนักจัดรายการวิทยุ
บอกให้สมาชิกฟังหน่อยดิ ครับ
นะครับก็อาชีพหลักแต่อาชีพรองก็เป็นนักจัดรายการวิทยุเพราะว่ามีความใฝ่ฝันอยากจะเดินทางสู่วงการศิลปินแต่ตอนนั้นเองเนี่ยยังไม่เคยคิด
อืม อืม
เนื่องจากว่า เมืองสิงห์บุรีเนี่ยเป็นเมืองลูกทุ่ง
อืม
เป็นเมืองนักรบ เคยฟังชาติก่อนเราเพียงคู่เคียงนึกอยู่ในใจว่าสักวันหนึ่งว่าเราคงจะมีโอกาสเดินทางเข้าสู่วงการลูกทุ่งใช่เมืองสิงห์ครับ
อันนั้นอันนั้นมันชายเมืองสิงห์ป่ะ ชายเมืองสิงห์ใช่ไหมอ่าโอเค
ครับผม <laughs> ครับผมก็มีความหวังอยากจะเข้าสู่วงการลูกทุ่งก็ทำงานทำงานเสร็จก็
อ่าฮะ
ในช่วงนั้นนะฮะก็ยังอยู่องค์การโทรศัพท์แห่งประเทศไทยขออนุญาตเอ่ยนามนะครับเพราะว่าตอนนั้นยังทำงานเป็นรัฐวิสาหกิจแต่พอหลังจากรัฐวิสาหกิจ
อืม อืม
เป็นบริษัทผมก็ขอ early เนื่องจากว่าทำงานองค์การโทรศัพท์มาสิบห้าปี เพราะฉะนั้นเพื่อนๆนะครับที่เป็นชาวองค์การโทรศัพท์ด้วยกันอาจจะรู้จักในนามของปีชาดีตอนนั้นใช้ชื่อปีชา
อืม อืม อืม
ผมอยู่องค์การโทรศัพท์มาสิบห้าปีทำเกี่ยวกับงาน survey หลังจากนั้นก็
อืม
early ออกมา early ออกมาก็มาเดินสาย ปฏิบัติธรรม
ครับ
ครับในการที่จะ สร้างบุญบารมีก็ไปต่างประเทศมาหลายประเทศทั้งเยอรมันทั้งมาเลเซียทั้ง
อืม
อินเดีย
ไปบวชไหม ไปบวชหรือว่าปฏิบัติธรรมอ๋อไม่ได้บวชเนาะ
ไปไปปฏิบัติธรรมเฉยๆไปไปเผยแพร่ไปเผยแพร่พุทธศาสนา
อ๋อครับครับครับ
นะครับแล้วหลังจากนั้นมาปุ๊บผมก็จะมาทำ กิจกรรมเกี่ยวกับพระพุทธศาสนา โดยเฉพาะที่เชียงใหม่แม่อายเขาเรียกว่าเจดีย์เศรษฐีนวโกฏหลังจากนั้นก็มาที่นครพนม
อืม ครับ
พี่น้องที่รับชมอยู่ณขณะนี้นะครับรวมถึงสมาชิกที่อยู่อำเภอโพนสวรรค์หลายท่านอาจจะเคยไปกราบพุทธอุทยานภูเงินที่นั่นผมเป็นคนริเริ่ม
อืม อืม
กับครูบาอาจารย์ไปสร้างตอนนี้เป็นพุทธอุทยานภูเงินโพนสวรรค์
อืม อืม อืม
นะครับหลังจากนั้นมาก็มา ช่วยพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับในการที่จะเผยแพร่พระพุทธศาสนาแล้วก็หันมาสู่วงการเพลง
ครับ
โดยการ เขียนเพลงธรรมะก่อนครับ
อ๋อ
ครับเพลงธรรมะจะเป็นที่ บึงบูรศรีสะเกษ
อืม
นะครับก็เป็นการสร้างพระจันใจก็ไปแต่งเพลงให้หนึ่งอัลบั้มเป็นเพลงธรรมะหลังจากนั้นมาปุ๊บผมก็
อืม
พลิกผันตัวเองนะครับมาแต่งเพลง ลูกทุ่งต่างๆบ้างแล้วก็มาร้องเพลงเองบ้าง นะครับแต่ก็ทำรายการลูกทุ่งสร้างฝันมานะครับเป็นการส่งเสริมพี่น้องเยาวชนนะครับที่มีความสนใจนะครับในเรื่องของการประกวดร้องเพลงแล้วก็ระดับมัธยมแล้วก็ยังมีประชาชนทั่วไป
อืม แต่งเพลงมากี่ปีแล้วเนี่ย
นะครับ แต่งเพลงผมแต่งเพลงมาประมาณสิบห้าปีเองครับ
สิบห้าปีเองโอ้โหตายละสิบห้าปีนะ
ครับผม ครับผม
สิบห้าปีเอาเพลงลูกทุ่งดีกว่า
เดี๋ยว เอาเพลงลูกทุ่ง
เอาเพลงลูกทุ่งดีกว่าไอเพลงธรรมะไม่ต้องไม่อย่าเพิ่งเอาเลยเอาเพลงลูกทุ่งเนี่ย
เอาเพลงลูก อ่าวันนี้เพลงเพลงลูกทุ่ง ครับผม
ลูกทุ่งเนี่ยแต่งมากี่เพลงถามหน่อย
เพลงลูกทุ่งนะครับถ้าแต่งแล้วยังไม่ได้บันทึกเนี่ยนะ
อืม อืม
ตอนนี้มีอยู่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเพลง
ร้อยห้าสิบ
หนึ่งร้อยห้าสิบเพลง
โอ้โหแสดงว่าเป็นคนสุนทรีมากนี่
ก็มีอะไรที่ที่มีเรื่องเรื่องฝันเรื่องคนอื่นฝันเรื่องเพ้อฝันก็เอามาแต่งเป็นเพลง
หรือไง มัน เออ ร้อยห้าสิบเพลง
แต่ แต่เพลงเนี่ยมัน
ไม่ใช่คนธรรมดานะ <laughs> ขออนุญาตนะไม่ได้ไม่ได้ว่าอะไรนะแต่ไม่ใช่คนธรรมดานะแต่งเพลงเก็บไว้ร้อยห้าสิบเพลง
ครับผม ครับ ก็แต่งเพลงไปตามยุคตามสมัยเจอชีวิตใครก็เอามาแต่ง
เออ เออ
แล้วก็ รอรอจนกว่าจะมีเนื้อคู่เข้ามา
อ๋อ รอจนกว่าจะมีคนร้อง
ครับผมแต่ก็
<laughs> แล้วเอาร้อยห้าสิบเพลงที่แต่งเนี่ยมีคนร้องกี่คนกี่เพลงแล้ว
ตอนนี้มีร้องอยู่ประมาณ ประมาณสิบคนเอง
แล้วร้องกี่เพลงร้องไปกี่เพลงแล้ว
ฮะ
ร้องไปกี่เพลงแล้วร้อยห้าสิบเพลงเนี่ย
เฉพาะที่นำคนอื่นนำไปร้องเนี่ยนะฮะมาประมาณสิบเพลง
อ่า สิบเพลงเหลืออีกร้อยสี่สิบเพลง
ครับผม <laughs> ในส่วนของผมเนี่ยร้องไป
กี่เพลง
ภาพรวมๆนะฮะ
อ๋อร้องเองด้วย
ก็ คือจริงๆแล้วคำว่าครูเพลงเนี่ยโดยปกติเนี่ยครูเพลงจะแต่งเองแต่ว่าไม่ได้ร้อง
อืม อืม
แต่ผมเองเนี่ยก็แต่งเองร้องเองชงเองเพราะว่าอะไรวะ
แต่งเองร้องเองด้วยเอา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 งี้เอางี้ผมผม
เพราะว่าในสมัยก่อนเนี่ยเราเราต้องซื้อเพลง
เนี่ยผมเห็นแล้วผมบอกตรงนะ
ครับ
ผมไม่อยากเชื่อเลย
ฮะ
<laughs> ขอ
<laughs> เอางี้ไง
ขออนุญาตขออนุญาตเฮ้ยเอางี้
จัดจัดสักเพลงหนึ่งไหม
อ่า มันต้องจัดสักเพลงหนึ่ง
<laughs> อ่าได้ได้ครับ
มันต้องพิสูจน์กันจัดสักเพลงหนึ่งเอาเอาเอาเพลงช้านะหรือเพลงเร็วอยากอยากอยากร้องเพลงช้าเพลงเร็วหรือว่ามีหมด
อ่าได้ ฮะเพลงช้านี่ ของ มีหมดครับ <laughs> แต่จริงๆแล้วนะครับในของอสทชเนี่ยเพราะว่าเราจะมีกิจกรรมอะไรต่ออะไรเนี่ย
อ่าอ่า ครับ
ผมก็จะ
เราประกวดเพลงช้า
ฟังจาก ประกวดเพลงช้า
เพราะนั้น ครูเพลง
ครับ ครับผม
ร้องเพลงช้าให้ผมฟังหนึ่งท่อนพออย่าร้องมากนะไม่ต้องร้องร้อยสี่สิบเพลง
เออ <laughs>
โอเคครับอ่ะเอาสักท่อนหนึ่ง
ก็ผมเอาเพลงเพลงธรรมดาธรรมดาดีกว่าเป็นเพลงที่ที่ที่ร้องไว้นะเป็นเพลงไอ้หนุ่มตกมัน
อ่าธรรมดา อืมอืม เอาเลยครับ
นะครับ
ช้านะไอ้หนุ่มตกมัน
พี่เป็น
<laughs> ผมผมฟังแล้วมันไม่ช้านะ
ก็มันเป็น ก็มันมันก็อาจจะช้านิดนึงไงแต่ว่าไม่ได้ช้าขนาดนั้นเลยแต่ว่ามันก็อยู่ในเพลงอ่าสามชาติเล็กๆไม่ไม่ใช่ไวๆเลย
อ่า อืม อ่าโอเคอ่ะงั้นอ่าลอยครับตามสบายเลยอ่าอ่าเอาสักเพลง
นะครับ ครับพี่เป็นหนุ่มตกมันเว้ากันยิ่งกว่ามาศึก เห็นสาวมันดีดมันคึกเล่นเอาสะอึกจนเลือดกำเดามันไหล ยิ่งมองยิ่งสร้างอารมณ์ชื่นชมเธอด้วยหัวใจ พี่เป็นหนุ่มตกมัน เว้ากันยิ่งกว่ามาศึก เห็นสาวมันดีดมันคึกเล่นเอาสะอึกจนเลือดกำเดามันไหล แค่นี้พอแล้ว
โอ้โหเยี่ยมมากเยี่ยมจริง
เดี๋ยวเดี๋ยวเราไป เพลงเนี่ยบางครั้งเนี่ย
โอ้โห
เราอยากให้นั่นนะต้องไปติดตามเพราะว่าอะไรวะ
อ่า
ร้องเนี่ยมันเป็นแค่นาสิกแต่ถ้าเกิดเราร้องตรงนั้นแล้วมันจะมีมิดี้ต่าง
โอ้ยผมรู้แล้ว <laughs> ต่อไปนะผมตั้งค่ายเลย
ๆครับ
<laughs> อสทช
ครับผม
ค่ายเพลงอสทชทีวีเพราะมันผมมีเพลงในสต็อกร้อยสี่สิบเพลงผมไม่กลัว
ครับ ครับ แต่ที่จริงนี่มี
<laughs> ดีไหมอย่างนี้ดีไหมโอเค
มีเพลงรำวงเยอะนะครับส่วนใหญ่จะแต่งเพลงรำวงไว้เนื่องจากว่าถ้าเกิดมีคนนำไปใช้เนี่ยในสมัย
อืมอ๋อเพลงสนุกสนาน อืม
มันเหมือนกับนุ่งกางเกงยีนอ่ะ
อ่า
ขาบานขาเดฟขานู่นขานี่
อ๋อมีเป็นสมัยเลย
ฮะเดี๋ยวสักพักหนึ่งมันก็จะต้องตีกลับมาเขาเรียกว่า
แล้ว โอ้โห
return กลับมาพอ return กลับมาปุ๊บเพลงเรามีอยู่แล้วรำวงอุ๊ยมาเลย
เออ เออ โอ้โห เห็นไหมครับท่านสมาชิกครับท่านสมาชิกที่เคารพท่านผู้ชมที่รักครับท่านที่สนใจจะมาส่งลูกหลานท่านมานะครับส่งคลิปประกวดร้องเพลงมา
ประมาณอย่างนี้ครับ ครับผม
ตรงนี้ท่านเชื่อมั่นได้เลยครับ <laughs> นี่คือหนึ่งในกรรมการของเราแล้วท่านเป็นรองผอฝ่ายผลิตด้วยเห็นไหม
ครับ ครับผมครับผม
แล้วก็คนนี้แหละครับที่เป็นคนดูแลนะคัดเพลงนะ
ครับผม
เนี่ยเชื่อได้เลยตั้งเองต้องร้อยห้าสิบเพลงนะแล้ว เข้ามานะครับเราคนไหนที่รางวัลชนะเลิศเราให้ร้องซิงเกิลเลย
ครับผม
สร้างเพลงให้ร้องเพลงหนึ่งโอ้โหนี่เราไม่ได้คือครั้งหนึ่งเราได้สิบห้าคนถูกไหม
ครับผม ครับ
สิบห้าคนผมว่าแจกไปเลยดีกว่า
ก็เรียกว่าลูกทุ่งอสทชสร้างฝันให้เป็นจริง
<laughs> สร้างฝันให้เป็นจริงทุกคนมีเพลงร้องหมด
ครับผม
มีเพลงประจำตัวหมดดีไหม
รับประกันเพราะว่า
อ่า
เราเองเนี่ยเราเป็นส่วนหนึ่งของคณะกรรมการด้วย
อ่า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 
นะครับเราก็จะดูแนว
เออ
แนวของศิลปินที่ส่งคลิป
เออ
มาแล้วเราก็จะดูว่านักร้องเนี่ยเราจะรู้เลยว่าคนไหนเนี่ยพอมีแวว
เออ อ่าฮะ อ่าฮะ
เพราะว่าศิลปินหรือความเป็นนักร้องเนี่ยมันจะมีอะไรในนั้นเยอะเลยในรายละเอียด
โอเค งี้ผมให้บอกข้อสอบนิดหนึ่ง
นะฮะ
บอกข้อสอบนักร้องนี่มา
นักร้อง
สำคัญเนี่ยสมมติผมผมถามนิดหนึ่งก่อนที่เขาประกวดร้องเพลงกันเนี่ย
ครับ ครับ
นะบอกข้อสอบนิดหนึ่งดูอะไรบ้าง ดูอะไรบ้าง
อ๋อ อ๋อ
เอาเอาที่สำคัญสำคัญ
หมายถึงว่าการ
ดูอะไรบ้างเวลาฟังเพลงเนี่ยว่าเอ้ยคนนี้มาร้องเพลงกับเราเนี่ยดูอะไรบ้างครับกรรมการดูอะไรบ้าง
อ่า หนึ่ง ผมดูลีลาการร้อง
อ่า
อารมณ์
อืม
เข้าถึงเพลงไหม
อืม
เนื้อเนื้อเพลงเนี่ยเขียนมาอย่างเงี้ยแต่บางคนเนื้อเพลงมาเนี่ยหวานเลยแต่เวลาถ่ายทอด
อืม อืม อืม
บางทีถ้ามันมีห้องอัดนะบางห้องอัดเล็กเนี่ยเขาก็จะไม่ค่อยได้สนใจ
อืม อืม
มันอยู่ที่ produce และก็ครูเพลงที่จะ อ่าสถานการณ์กับน้องยังไง
เอาเบื้องต้นเบื้องต้นเบื้องต้นก่อนพัฒนาไงน้องที่เขาจะอัดคลิปเข้ามาเนี่ยเบื้องต้นเนี่ยเขาต้องบอกข้อสอบนิดนึงจะทำยังไงบ้าง
เบื้องต้นเลยเบื้องต้นเลย ฮะ ก็เอ่อน้องก็บันทึกนะครับบันทึกคลิปถ้าคลิปไหนที่คาดว่าไม่ดีไม่ต้องส่งเอาคลิปที่ว่ามั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์
ดีที่สุดมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์
เพราะว่าคลิปเนี่ยดีโชคดีอยู่อย่างฮะเพราะว่าเราสามารถที่จะลบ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 ได้
ครับ อ่าเห็นไหม
เอาคลิปที่ดีที่สุด
เห็นไหมน้องๆที่อยากประกวดนะ
ฮะ
อัดคลิปบ่อยๆอัดมันร้อยสองร้อยครั้งอัดไปเลย
อัดคลิป ครับเพราะว่า
อะไรเอาดีที่สุด
ถ้าเราอัดคลิปเนี่ยเราสามารถที่จะดูตัวเองได้
อืม
โดยปกติเนี่ยนักร้องหรืออะไรเขาจะเข้าห้องน้ำ
น่า
ห้องน้ำก็จะมีกระจกแล้วก็ร้องเพลง ยิ้มอารมณ์อารมณ์เพลงก็จะเข้ามาแต่
<laughs> อ่า อืม
คลิปเนี่ย
คลิปนี้ดูเลยพออัดเสร็จดูเลย
ดูเลย ดีไหมเนี่ย
เออดีไหม
แม่ดีไหมเนี่ย
อ่า
พ่อดีไหม
เออ
อ่าดีส่งเลยครับง่ายๆส่งมาทางเพจของอสทช
อืม อ๋อ ง่ายไหมฮะ ง่ายเลยโอ้สบายมาก
ได้เลยครับ อ่ะฮะแล้วก็ทำกันบ้านเยอะๆแล้วก็
อืม
ข้อสำคัญ
อืม
ครูเพลงเนี่ยเขาจะดูยิ่งเป็นเพลงลูกทุ่งนี่ยิ่งต้องรีบแบบว่า
อืม
ทำกันบ้านเยอะๆเพราะอะไรป่ะอักขระควบกล้ำภาษา
อืม
ภาษาต้องชัดเจน
อืม
และความเป็นลูกทุ่งเนี่ยบางคนเขาก็บอกลูกทุ่งร้องยากนะเพราะลูกทุ่งมีลีลา
อืม อ่าใช่
อ่าลูกทุ่งมีลีลา
มีลูกคอแต่ว่าการร้องต้องมีอารมณ์ถูกไหม
ลูกคอ ฮะ
ถ้าร้องเพลงหวานก็ต้องหวาน
ครับก็บางทีจะมี
ใช่ไหมร้องเพลงเศร้าก็ต้องเศร้า
ต้องเศร้า
อ่า
แล้วเศร้าก็ต้องเศร้าให้ถึงเขาถึงบอกไงว่าเวลาครูเพลงที่ให้ไปเนี่ย
ใช่ อืม
จะต้องตีโจทย์ให้แตกด้วยว่าครูเขาเขียนแบบไหนล่ะ
อืม
เขียนไป บางทีเข้าไม่ถึงเข้าถึงครูก็จะบอกว่าเฮ้ยไม่ใช่นะ
อืม
มันมันมันต้องไปตีโจทย์เพลงก่อนที่เขาเขียนมาเนี่ยเขาต้องการเป็นแบบไหน ได้มาจากไหนได้มาจากครูเพลงที่เขียน
อ๋อ
นั่นครับผมเพราะว่าครูเพลงเนี่ยเขียนเขียนได้แต่ละบรรทัดแต่ละคำแต่ละประโยคเนี่ยมันออกมาจากสายเลือด
ครับครับ นี่ ออกจากสายเลือดเลย
ถ้ากรีดได้ก็โอ้โหออกมาจากสายเลือด
อืม ออกจากออกจากสายเลือดเลยนะเนี่ย
บางทีเขียน ฮะบางทีเขียนมาแล้วเนี่ย
เป็นไง
ดีแต่ไม่ใช่
ดี อ้าวมีงั้นด้วย
โอ้โหบางบางเพลงนี่ฮะ เป็นเดือนเป็นปี
เป็นเดือนเหรอโอ้โห
แต่บางเพลง
เออ
สิบนาทีก็ได้
โอ้ท่านผู้ชมครับ
ครับ
ท่านสมาชิกที่รักทุกท่านเห็นไหมครับว่าเรามีบุคลากรที่มาดูแลเรื่องของการประกวดร้องเพลงนะเสร็จแล้วเนี่ยท่านยังเป็นคนแต่งเพลง รับประกันได้เลยครับว่าท่านส่งลูกหลานมาได้เป็นนักร้องแน่นอน <laughs> ถ้าท่านมีนะถ้าท่านได้รางวัลนะถ้าท่านประกวดมาท่านผ่านท่านเราเรามีประกวดครั้งที่หนึ่งครั้งสองโอ้ยังมีเยอะหลายครั้งเพราะเพลงเราในสต็อกเยอะ
ครับผม ครับผม ก็เรียกเรียกว่าทาง
<laughs> เรามีเรามีจัดซิงเกิลให้เยอะเลยคุณคุณตั้งครั้งแรกคุณอาจจะไม่ได้ได้ชมเชยได้อะไรก็ว่าไปนะตรงนี้นะส่งมาเรื่อยๆเดี๋ยวมีครั้งสองครั้งสามครั้งสี่นะท่านจะอยู่กับเราอีกนะท่าน
ครับ ครับครับ ครับครับส่งเข้ามา <laughs> แล้วก็
นี่ผมให้มารับผิดชอบโครงการเลยโครงการประกวดร้องเพลงโดยเฉพาะเลยเพราะเป็นเป็นครูเพลงเป็นครูเพลง
ก็ผมต้องไหนอาจารย์พี่หมอนะครับผม
นะครับครับเป็นเป็นครูเพลงอ่า
<laughs> และอย่างหนึ่งผมขออนุญาตนิดนึงนะครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์ตรงนี้นะครับผมเองนี่อยู่ของสมาคมลูกทุ่งนักแต่งเพลงประเทศไทย
อ่าครับผม อืม
นะครับก็เป็น ประธานก็อาจารย์วิไลพนม
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นก็ รับประกันได้
รับประกันไม่ใช่โนเนมจากไหนมานะ
รับประกัน ครับไม่ไม่คือของเราเนี่ยมี
เออมีสมาคมสังกัดด้วย
มีสถาบันนะครับมีสถาบันเพราะฉะนั้นพวกเราเนี่ยนะครับเป็นครูบาอาจารย์แล้วก็เป็นผู้ทรงคุณวุฒิ
อืม ครับ
โดยเฉพาะคณะกรรมการที่ทางอสทชลูกทุ่งอสทชเนี่ยนะ
อืม
มาเนี่ยเพราะฉะนั้นคณะกรรมการเนี่ยจะเป็นคณะกรรมการที่มีมาตรฐาน
อืม
ไม่แพ้ที่อื่น
นี่เห็นไหมครับนี่คือหลักประกัน
ครับ ครับ
เอาอย่างนี้เดี๋ยว อาจารย์ นะชัยภัทร
ครับ
เชิญชวนเด็กๆนิดนึง
ครับผม
นะวัยรุ่นที่อยากจะมาร้องเพลงประชาชนที่แม่ตัวเองอยากร้องเพลงอยากจะประกวดร้องเพลงนะเชิญชวนนิดนึงว่าเป็นไงสำหรับรายการเรา
<laughs> ก็มีหัวใจ ได้ครับ ได้ครับ
รักไทยใจลูกทุ่งมุ่งสู่ฝันนะครับ
แหมนะครับ ลูกทุ่งนะครับอสทชนะครับทีวีเพื่อประชาชนของพวกเราเนี่ยนะครับก็เรียนพี่น้องนะครับแล้วก็กลุ่มสมาชิกแล้วก็น้องๆหนูๆในระดับเยาวชนมัธยมประถมมีความสนใจแล้วอย่ารอช้ารีบตัดสินใจเพราะว่าที่นี่เป็นเวทีอันทรงเกียรตินะครับถึงจะเป็นช่วงโควิดแต่เราออนไลน์ได้
อืม ครับ อ่า
เราเรียกว่าเอาโอกาสเนี้ยวิกฤตเนี้ยมาเป็นโอกาสเพราะว่าอะไรป่ะตอนนี้วงการลูกทุ่งเงียบ
ใช่
เพราะฉะนั้นมีลูกหลานนะครับแนะนำเลยนะครับเพจอสทช ทีวีนะครับส่งมานะครับก่อนที่จะนั่นเนี่ยให้ท่านตรวจสอบคลิปของท่านส่งมาเป็นเพลงลูกทุ่ง
อืม อืม
นะครับถ้าเป็นไปได้ผมแนะนำนิดหนึ่ง
ครับเชิญเลย
อย่านำเพลงที่เป็นลิขสิทธิ์ของคนอื่น
อ๋อ
มาขับร้อง
อืม
เอาเพลงที่หนูคิดว่า
อืม
หนูร้องได้ถนัด
อืม
ไม่เป็นเพลงลิขสิทธิ์ของคนอื่น
แล้วโทรโทรโทรมาถามเราได้ไหม
ได้
โทรมาถามเราก็ได้เนาะโทรมาถามเราเบอร์อะไรฮะ
ได้แต่โดย โดยโดยชอบแล้วเนี่ย
อืม
ผู้ที่ส่งเนี่ยเขาจะมีความชำนาญ
อ๋อ
ในเรื่องของการที่จะเอาเพลงไปประกวดร้องเพลง
อืมอืมอืม
นะครับแล้วก็พยายามนำเพลงที่ ไม่ดังไม่เป็นไร
ไม่ดังไม่เป็นไร
แต่เราเนี่ยดูในเรื่องของ
ใช่ใช
ลีลาอารมณ์การร้องคุณร้องเนี่ยถูกไหม
่ อ่า
ร้องเพลงเป็นไหม
อักขระถูกต้องไหม
อ่าถูกต้อง
ภาษาไทยถูกต้องหรือเปล่า
ใช่
น้ำเสียงเป็นยังไง
ครับเพราะว่า
นะครับเอาได้อารมณ์ไหม
วันชิงเนี่ย
อ่า
เราจะเปิดโอกาสให้ท่านแต่เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันอีกทีหนึ่ง
ได้ถูกต้อง แล้วที่สำคัญก็คืออย่างนี้นะครับท่านที่สำคัญนะอันนี้ผมเรียนนิดนึงคือเราเป็นการประกวดร้องเพลงออนไลน์
ครับ ครับ
ออนไลน์ของเรานี่มันทั่วทั่วโลกนะ
ครับครับ <laughs>
<laughs> ขึ้นไป YouTube นี่ขอโทษนะ ดูได้ทั่วโลกแล้วดูซ้ำกี่ครั้งก็ได้
โอ้โห
มันสำคัญตรงนี้ฮะมันดูได้ทั่วโลกแล้วมันกี่ครั้งก็ได้
ครับเพราะฉะนั้น
นะครับถ้าคุณมาเป็นนักร้องของเรานะได้รางวัลนะครับนะท่านอาจารย์นะ
ฮะ
ได้รางวัลเสร็จเป็นพรีเซนเตอร์ของช่องเราด้วย
โอ้โห
โอ้โหเราโปรโมทมันเลยแล้วที่สำคัญก็คือซิงเกิลเนี่ยนะครับเรามีสต็อกอีกหนึ่งร้อยสี่สิบเพลง
อันนี้อันนี้เขาเรียกว่า
<laughs> ของอาจารย์อยู่ด้วย
ก็เป็น
ดังแน่ๆดังแน่ๆนะครับ
เป็นเป็นสิทธิของผู้ที่มาสมัครเพราะฉะนั้นนะครับในช่วงนี้นะครับเป็นช่วงสุดท้ายแล้วล่ะก็ให้ท่านเนี่ยนะครับอัดคลิปของตัวเองนะครับเอาคลิปที่ดีที่สุดนะครับส่งมาในรายการรักไทยใจลูกทุ่งมุ่งสู่ฝัน
ครับ ใช่ใช่ อืม ครับผม
นะครับลูกทุ่งอสทชของเรา
ครับ
เราพร้อมที่จะ คอยน้อมรับเลยเพราะว่าพวกเรานี้มีแต่ความรักความอบอุ่นอะไรก็ได้ที่เป็นความสามารถของหนูๆน้อง
อ๋อ ครับ ใช่ ครับ
อสทช
ครับ
สนับสนุน
ครับเรามีเวลาสามเดือนเลยนะฮะสามเดือนเต็มนะสามเดือนมากๆด้วย
ครับ ครับ ก็
ตั้งแต่วันนี้เลย
วันนี้เป็นต้นไปนะครับรีบส่งเลยนะครับจนถึงวันที่สามสิบเอ็ด
มิถุนา กรกฎาสิงหากันยา
กันยา
สามสิบกันยา
อ๋อสามสิบสามสิบ
กันยามีสามสิบวันเองจัน
โอ้ <laughs> ผมนึกว่าวันที่ยี่สิบแปด
สามเอ็ดไม่ได้แล้ว
<laughs> ไม่ทันใช่ไหมครับก็เราจะปิดนะครับวันที่สามสิบกันยา
ไม่ทันแล้ว สามสิบกันยา นะครับแล้วก็ตุลาเราก็จะมาตัดสินกันแล้วก็จะคัดคัดเหลือสิบห้าคนนะ
นะครับกัน อ่าเราจะมาตัดสินกัน ครับในช่วงในช่วงที่ส่งมาเนี่ยเราจะมีคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒินะครับตัดสินจากคลิปของท่านที่ส่งมาเหลือสิบห้าท่าน
คัดเหลือสิบห้าคนแล้วก็มาตัดสินกันครับ ครับ ครับ อืมอืม ใช่สิบห้าท่านนี่แล้วมาชิงกัน
หลังจากนั้นจะขึ้นสู่อ่าเขาเรียกว่าเวทีอันทรงเกียรติ
รุ่นรุ่นละห้ารุ่นละห้าท่านนะครับมาชิงกัน
รุ่นละห้าท่านเพราะฉะนั้นวันนั้นถือว่า
นะก็จะมีรุ่น รุ่นประถม รุ่นประถมขออนุญาตท่านปกผู้ปกครองมาด้วยนะ
มัธยม อ่า
<laughs> รุ่นมัธยมนะ
ครับ
ถ้ามาด้วยแม่มาส่งแน่นอน
แม่มาส่ง
<laughs> แล้วก็ประชาชนทั่วไปก็ไม่เป็นไรครับมาเองได้
ได้ได้ได้ใช่
<laughs> นะครับนะตอนนี้ส่งมาเลยครับส่งมาก่อนเลย
ครับ ครับผมได้ได้
เรามีนะฮะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒินะครับ
ครับผม
โดยเฉพาะยิ่งเรามีท่านนะท่านชัยพัฒน์นะท่านชัยพัฒน์เนี่ยเป็นกรรมการตรงนี้เป็นผู้ดูแลโครงการทั้งหมดอย่างนี้
ครับ ครับผมครับ
นะครับวันนี้ครับเรื่องในรายการของรักไทยใจลูกทุ่งมุ่งสู่ฝันต้องนะกราบลาท่านผู้ชมแต่เพียงนี้ขอบคุณท่านอาจารย์ครับอาจารย์ชัยพัฒน์ครับสวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกันในเทปหน้านะครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับสวัสดีครับ
พี่เป็นหนุ่มตกมัน เว้ากันยิ่งกว่ามาศึก เห็นสาวมันดีดมันคึกเล่นเอาสะอึกจนเลือดกำเดามันไหล ยิ่งมองยิ่งสร้างอารมณ์ชื่นชมเธอด้วยหัวใจ ถามจริงเธอเป็นแฟนใครมองเธอที่ไรเหมือนช้างตกมัน มันดีดมันคึกจริงๆแม่เอ๋ยยอดหญิงเนียบหนิ่งจนใจพี่สั่นแต่งตัวยั่วยวนในตา แข้งขาขาวยามเธอนุ่งสั้น ถูกใจไอ้หนุ่มตกมัน ทุกวันอยากกัดแต่เธอ อวบอันลัดรูปลัดทรง บอกตรงอยากเห็นอยากเจอ วัยเก่าอย่างเรายังเบอและเห็นของเธอตะลึงถึงกับตกมัน มันดีดมันคึกจริงๆแม่เอ๋ยยอดหญิงเนียบหนิ่งจนใจพี่สั่น แต่งตัวยั่วยวนในตา แข้งขาขาวย่ำเธอนุ่งสั้น ถูกใจไอ้หนุ่มตกมัน ทุกวันอยากกัดแต่เธอ อวบอันลัดรูปลัดทรง บอกตรงอยากเห็นอยากเจอ วัยเก่าอย่างเรายังเบอร์และเห็นของเธอตะลึงถึงกับตกมัน